Incline chest press นะครับ Incline chest press จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้ออก แต่ว่าจะเน้นไปทางอกส่วนบนนะครับ ตำแหน่งที่สามารถปรับได้ก็คือเป็นเบาะเหมือนกันนะครับ ดึงตรงนี้ขึ้นปรับลงสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ปรับความสูงให้พอดีที่ เรา เหยียบขึ้นมาแล้วแขนเครื่องจะอยู่บริเวณอกพอดีนะครับ ปรับน้ำหนักให้เหมาะสม เสร็จปุ๊บเราออกแรงเหยียบมือสองข้างจับครับหลังชิดกับเบาะเอาไว้ เสร็จปุ๊บเราส่งแรงขึ้นมาจาก easy start นะครับ นั่งหลังชิดเบาะหายใจเข้ายุบศอกลง หายใจออกดันขึ้น นะครับ ยุบลง ดันขึ้น ในการที่เรางอศอกลงมาพยายามให้ศอกอยู่ในแนวขนานไว้ เราจะไม่หุบเข้ามาแบบนี้ หรือว่ากางออกแบบนี้นะครับ ถอยศอกลงมาตรงๆแล้วดันขึ้น พอเราเล่นครบ 12-15 ครั้งแล้วนะครับ หรือตามที่เราต้องการเราหยุดเซฟ วางนะครับ แล้วก็ จบ